สวัสดีครับ เลขดับ สิบ หน่วยของโกสัมพีนะครับ สูตรที่สี่นะครับ ก็มีอยู่สูตรเดียวนี่แหละที่โพสต์อยู่นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ดูสถิตินะครับ ก็มีผิดนะครับ ก็เดินยาวนะครับ เดินยาวอยู่นะครับ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับเก้านะครับ ออกสาม สาม หก นะครับ งวดต่อไปก็ ดับแปดนะครับ ทำตามสูตรก็ให้สมาชิกนำไปพิจารณานะครับ ครับก็กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็ กด ที่เรียกว่าอะไร Subscribe อะไรเนี่ย <laughs> จำไม่ได้นะครับ ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ